ไม่ ไปร้านบางถ้าต้มสุกมันไม่ขม
เดี๋ยวผมถ้าผมผ่านไปร้านที่
ไปร้าน
พี่เคยผมซื้อผมจะซื้อใบมาให้อยู่
บางแม่งต้มสุกไม่เมาชิบหายบ้าจริงไม่ขม
มันเป็น ใบเล็กๆนิด
ใบอ่อน
ไม่เดี๋ยวฟังผมก่อน แล้วเวลากินใช่ไหม น้ำมันในสีอันขุ่นนุ่มๆอ่ะ ที่พี่ต้มแบบเมายันเมื่อก่อนอ่ะ
อ่าอ่า
พี่ผมเห็นพี่แต่ว่าไม่รู้กินเหมือนกันนะพี่เมียผมมันต้มอ่ะมันใส่ก้านแดงไปครึ่งนึงก้านเขียวไปครึ่งนึง น้ำออกมาดีว่ะพี่
กินก้านไหม
เดี๋ยวผม ฮะ
กินก้านเหรอกินก้านด้วยไหม
อ่า ขยี้แล้วก็ไอ้นี่ไหม
เคาะก้าน
อ่า
รูดใบแล้วก็ขยี้แล้วก็เคาะก้าน
ใช่ครับมันทำอ่ะ
ฟางผงออกมาหมดเลยทีนี้
น้ำออกมาดีว่ะพี่
ฟางผงออกมาหมดเลย
ใช่ไหมยางอะไรมันออกหมดเลยใช่ไหม
อยู่ ที่ก้านออกมาหมดเลยทีนี้
อ๋อพี่ใส่รหัสก่อนชิบหายแล้ว
ผมกลับไปบ้านที่กาฬสินธุ์นะ
ได้ยังเสี่ยว
ได้แล้ว
ผมจะใส่แก้ว
อะไร ผมกลับไปบ้านที่กาฬสินธุ์นะพี่นะ รู้ไหมเด็กมันทำให้ผมกินยังไง น้ำใสอย่างกับน้ำก๋วยเตี๋ยวพี่
เซ็งไหมพี่
อย่างนี้เลยพี่เอาผมไม่ได้พูดเล่นนะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นแค่สีเหลืองๆเฉยๆ
พาเซ็งไหม มันไม่โดนเส้นนะเหมือนเส้นเราแอบ
อ่า
เสียของเลยอย่างเงี้ยน่ะ
มันพูดบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีกินแบบนี้
ว่า
กินไม่ถึง
ไอคนที่ว่าพี่เล่ากินของพี่แล้วเมานอกใช่ไหม
ไอเด็กเมื่อวานซืนนี่แหละ
อืม
ชิบหายนอกได้เลยเหรอ
หลานผมเลยหมันไส้พี่ จัดให้มันสักขวดดิ เบียดเลยทั้งอ้วกทั้งเหงื่อซัดออกมันถึงสั่งเมา นี่แหละผมขยี้ไปอย่างนี้แหละให้มันกินขยี้
แปลว่ามันกินไม่ถึงอะดิ
พวกมันก็นั่งดูว่าเอ้าพี่ต้องขยี้เลยเหรอพวกมันเนี่ยบิดไปบิดไปแล้วก็ทิ้งลงหม้อ ผมเสียดายมากบิด
ใส่ยาฝาเดียวเบาหวานอย่างนั้น
แต่ว่าหวานหวานหวานมากจริงๆ ไอ้นี่เมื่อกี้ของเราหงายเลย10 นาที
200มีโอนมา
เฮ้ยเล่าเรื่องน้ำท่อมให้เขาฟังดิบิ๊ก
ครับ
น้ำท่อม
ใครเอามา200โอนมา
อีกแล้ว
ให้ชม
เอาครับ
กินสะพบเดือจะกินสะพบ
เอาพี่ใส่แก้วพี่เอาเองนะ
ครับผม
แค่นี้เหรอที่เราพยายามต้มมันอยู่เนี่ยแค่นี้
กินแค่นี้ กินแค่นี้
เนี่ยพี่พอเรามาเปรียบการที่ว่าไม่มีกับมีมันคนละเรื่องกันนะเสี่ยว
ถ้ามีแล้วไม่กินก็ได้ แต่
นี่เหรอที่เราจะวิ่งเต้นกันอยู่เนี่ย
จริงๆเวียดถ้ามีแล้วใช่ไหมไม่กินก็ได้แต่ถ้าไม่มีเนี่ยมันจะเป็นจะตายเอาจริงๆเวียดผมพูดตรงๆนะ
จริง เสียแล้วมันต้องรีบ เสร็จแล้ว
ยังครับเดี๋ยวจะเขียนรายงานทีนี้ แล้วก็เข้าไปดู
ได้
รถขยะอีก
เอาเลยคิว
เที่ยวเลยพี่
พี่เอาเลยครับผม
45
45
70
70
141
141
238
238หมดแล้ว หมดแล้วเสี่ยว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
ไม่มาเดี๋ยว
นะยังไม่เห็นมาเลยครับ
ตายแล้วมั้ง
พูดข่มเรา
พูดพาเพื่อนอารมณ์เสียทิ้ง
ไม่ได้ว่านะ
พอเราหาเจอทีนี้กับมันลืมไปเลยอันที่ว่าเขาว่าเรารอบแรก
เดี๋ยว กลายเป็นว่า
ผมไม่ชอบ
พา
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ พากูไปบ้านข้างในหน่อย
วางเพลิงไส้หมดเลยครู
ก็โหดอีกแล้ว
พอว่างๆเอาครูใส่ลงไปในบ้านนั้นด้วย ต้องให้มันไล่กันตามกันได้หมด ปวดกันดีนะ
เนี่ยรู้เปล่าโครงการผมมีนักฆ่านะ มืออาชีพเลย กลัวเข็มไอ้เหี้ย อย่าไปบอกใครนะ
ผมคนหนึ่งไม่กลัว
ผมไม่กลัวเฉยๆ
แต่ว่าเข็มสักลายไม่กลัวทีนี้ผมแปลกมนุษย์มาก
เข็มอะไรนะพี่
เข็มสักลาย
อ๋อที่ว่าสักนะ
ไม่กลัวดัน
แต่เข็มหมอกลัว
แปลก ทั้งที่เข็มสัก
มันก็เหมือนกัน
ทั้งที่เข็มสักลายมัน
น่ากลัวกว่าด้วยนะผมว่าบางที
แปลก
สักมอเตอร์สักแบบจึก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 มอเตอร์ใช่ไหม
เวลาเขาสักเขาเหยียบออโต้เลย
อ๋อแปลว่ามอเตอร์ หาอะไรอ่ะท่าน
ห้องน้ำไม่ว่างเลย
นี่ไงไอคิวไงผู้ประสบภัยเวลาจะเข้าห้องน้ำ
โอ้ผมดูบ่อยมากเลย
ห้องน้ำรอพอนะครับห้องน้ำรอพอไม่ใช่ห้องน้ำผู้รับเหมานะครับ
เผื่อมันผ่านคลิปมาดูนะ
ออกเพื่อน
โอ้ไล่ที่กันอีกแล้ว เอานั่งนั่งนั่ง
น้ำนี่อะไร
ว่าในเรื่องน้ำท่อมนะครับไอ้พวกนี้เซียนน้ำท่อมกันนะพวกบ้านน้ำท่อม มีผมคนเดียวนะคนดีของสังคมอยู่ในป้อมนี้
คนดีอยู่ยาก
<laughs> คนดีอยู่ยากแล้ว
บอกเลยว่าลึกล้ำยังดำไปยังถึง หัวใจเธอยังเชื่อ
พอโดนน้ำไปนี่อารมณ์มาอารมณ์ดีเลยนะพี่
เมื่อเช้าไม่มีเสียงสักแอะ เมื่อเช้าเงียบกิ๊บ
ทำไมมันเซียนอยู่ใช่ไหม
แรงพูดก็จะไม่มีชิบหายเมื่อเช้า
ไม่ตื่นผิดเวลาเลย
โดนน้ำ
ตื่นผิดเวลาแล้วคุณเนี่ย
ไม่สงสารเองด้วยเกรงใจพวกเองด้วย
จริงใจอีกแล้ว
ไม่อันนี้คือ จิตใต้สำนึกจริงๆอันนี้
คุณเพิ่งรู้
ผมเคยมีวะล่ะอย่างนี้
ไม่มี
ไม่มีเห็นไหมล่ะ
เสมอต้นคุณเป็นคนเสมอต้นเสมอไปใช่ไหม
เรา ต้องลดทิฏฐิลงหน่อย เนี่ยคำว่าเพื่อนชัดๆ
เออเราเป็นเพื่อนไงเราไม่ใช่เพื่อนร่วมงานเราเป็นเพื่อนไง
พอไม่มีใครว่าแม่งก็อยู่ไม่ติดทีนี้อ้าวเหี้ยไม่มีใครด่า
คนนี้ผมเลย
ไม่มีใครด่ากูเลยชิบหายเอ้ย โดนอีกเอาอีกแล้ว
ผมเจอเกมที่ร้านบ่อย
ทำไมต้องไปหน้าหัวอย่างนั้นวะเองนี่ถ้าเป็นทหารแม่งน่าดูจริงวะ
ผมหน่วยรบพิเศษรับสุดยอด หน่วยเหนือสั่งตรงมา
ปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ปิดอะไรเองไม่ปิดเลยมาปิดอะไร เมื่อกี้ชานมคว่ำเต็มป้อมเลยชิบหาย
นั่นเลยน้ำอะไร
ไล่เช็ดกันเนี่ย หลุดมือดิ
ชานมใครอ่ะ
ผมเนี่ยแหละ ยี่เมียพามาโหได้กินแค่ครึ่งแก้วครึ่งถุงเซ็งเลยแหละนั่งเซ็งอยู่ อยู่ดีไม่ว่าดีไปทำน้ำหกไอ้เหี้ยเอ้ยเซ็งเลย แต่วันนั้นผมกินของที่พี่โน้ตให้กินไม่มึนตึ๊บเลยอยู่ไม่ติดเลยวันนั้นอ่ะ เอาวันนั้นมันเข้มจริงใช่ไหมที่เองเอามา ใช่ไหมเองก็อยู่ไม่ติดไหม โอ้ยว่าด้วยเรื่องน้ำท่อม กินแล้วจะอารมณ์ดี ไม่พูดถึงแล้วกินแล้วมันช่วยทำให้อะไรแม่บิดแบบความสามารถของมันอะน้ำมันอะทำให้กระปี้กระเป๋าอย่างเงี้ยเหรอโดนแดดแล้วสู้อย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมแต่เคยได้ยินมานะว่าโดนแดดแล้วมันสู้ตาย
ความสามารถมันนะ
ใช่
ไม่ทำให้อารมณ์เสีย
ไม่ทำให้อารมณ์เสีย ก็คือจากต่อให้เราอารมณ์เสียอะไรกินเข้าไปก็จะช่วยนิดนึง
นี่ถ้าผมยังไม่ได้กินนี่ผมไม่ตอบคำถามเองเลยสักคำถามยังรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ ง่วงเหรอหรือไง
ไม่อยากจะตอบ
มันอยากอยู่คนเดียวเงี้ยเหรอ แอลกอฮอลิซึมดีๆนี่เองไอ้ห่า ไม่ได้ตังค์เลย โอ้พูดแอลกอฮอลิซึมปีงวดนี้ไม่กินเบียร์สักกระป๋องเลยเนี่ยใช่ไหม
ครับ
โป๊ะเบียร์ปกติ
เบียร์
week หนึ่งผมต้องกินประมาณ 3-4 ขวดอะ เวียไอ้ตั้งแต่วันที่16มาไม่ได้กินสักขวด
ผมก็เหมือนเองเลย
อยู่ไม่ติด แต่ผม
เอาเลยครับพี่
13
13
17
17
17
62
62
62
66
66
71
71
80
80
81
81
88
88
94
94
16
16เหรอ
16ใช่ไหม106
116
อ๋อ116
ต่อเลย
132
132
147
147
184
184
180
180
185
185
เท่าไหร่นะ240
240
หมดแล้ว ค้างอะกดลบลบออกจากแอปนั่นแหละ ครับพี่145ลบไป
พุทราครับพุทรา ผมเขียนอะไรกันนะพี่มีอะไรเรียกผมเลยนะ
ครับครับ ได้ได้
สแปรอะไรไปไหนเรียกผม
ได้เหมือนกันครับผม
เอาวันนี้จากกันไปแค่นี้นะครับ วันพรุ่งนี้มาดูใหม่นะครับ สวัสดีครับ